Food Morning เมนูจานเด็ด สนับสนุนโดย เอโรสินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพ by แมคโคร แมคโคร คู่คิดธุรกิจคุณ ช่วงเมนูและคอมเมนต์
อ่าตรวจของกัน เรียบร้อยครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ครบหมดแล้วครับเชฟเหลือแค่วัตถุดิบ
ครับผม ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปซื้อกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมไปครับเชฟ
ครับผม
ด้วยประสบการณ์และรางวัลการันตีเหรียญทองเบเกอรี่ระดับโลก กับการมุ่งมั่นสร้างสรรค์เมนูอร่อยๆด้วยความพิถีพิถันทุกขั้นตอน เพื่อให้ได้ขนมเบเกอรี่ที่สดอร่อย มีมูลค่า กับเชฟแดงนันทวัฒน์นันทเนศ ผู้เชี่ยวชาญด้านสินค้าเบเกอรี่
เดี๋ยวเราจะไปดูวัตถุดิบอะไรครับเชฟ
ครับเดี๋ยวเราจะไปเลือกสีผสมอาหารกัน
โอเค
นะครับเป็นสีสันของอ่าขนมเรา
ครับผม
นะฮะ เมนูเราวันนี้เราจะใช้สีผสมอาหารเป็นสีแดง
ครับผม
นะครับ
นี่นะครับเป็นสีแดงสดนะครับ
สตรอเบอรี่ ครับ
ก็ใช้เยอะไหมครับ
แค่ปรุงแต่งสีให้ดูน่าทานมากขึ้น
เพราะฉะนั้นก็ใช้ขวดเล็กก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าทำเป็นแบบอุตสาหกรรมเราก็มีขวดใหญ่ด้วย
ครับผม ครับผม
อ่า ได้แล้วนะครับ ไป ชิ้นต่อไปเป็นอะไรครับเชฟ
ครับเป็นโยเกิร์ตครับเราจะไปดูโยเกิร์ตกันนะฮะซึ่งมีในเมนูเรานะครับ
นี่ โยเกิร์ต นี่นะครับโยเกิร์ต
ครับผม
ปึ้ม
อ่าโยเกิร์ตก็จะมีทั้งห้าลิตรแล้วก็สองลิตรนะครับ
สองลิตรนี่ เชฟครับโยเกิร์ตนี่ทำไมเราต้องเลือกใช้โยเกิร์ตด้วยครับ
ครับในเมนูเรานะครับเราจะเลือกใช้เป็น plain โยเกิร์ตนะครับซึ่งยังไม่แต่งกลิ่นแต่งสี
ครับผม
นะครับเราต้องการให้ล้อกับตัวที่เป็นอีก base หนึ่งของเรา
อืม
ที่อยู่ในสูตรเดียวกัน
ครับผม
นะครับ
ไป
สตรอเบอรี่ตอนนี้มีหลากหลายแหล่งนะครับทั้งออสเตรเลียแล้วก็มีของไทยด้วยแล้วก็ของเกาหลีนะฮะ
อืม ของเกาหลีของญี่ปุ่นนี่วันนี้เราจะเลือกของ
ครับผม วันนี้เราจะเลือกของเกาหลีครับนะครับ
อ่า Product of Korea
ครับผม
ได้สตรอเบอรี่สดแล้วยังเหลืออะไรอีกครับเชฟ
ครับตอนนี้เราจะไปดูกลุ่มที่เป็นแช่แข็งนะครับเป็นสตรอเบอรี่สดของเรานะครับ
ครับผม อ่าเป็นสตรอเบอรี่สดแช่แข็งนะครับไป
ครับ ครับผม
สตรอเบอรี่แช่แข็งนี่มันต่างกับสตรอเบอรี่สดยังไงครับ
จริงๆแล้วสตรอเบอรี่แช่แข็งเนี่ยเรามันก็คือการถนอมอาหารอย่างหนึ่งนะฮะนะครับแต่ว่าของที่เราใช้ที่เราจะใช้เนี่ยมันค่อนข้างจะลูกโตนะครับและความจุยซี่ข้างในเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับครับผม
ครับผม อ่านี่ ที่สำคัญคือใช้ไม่หมดก็เก็บได้อีกด้วย
ใช่ครับ
เหมาะมากสำหรับผู้ประกอบการครับ ตอนนี้วัตถุดิบหลักของเราก็ครบแล้วนะครับ
ครับ
ถึงเวลาไปจ่ายตังค์ครับ และหลังจากนั้นเข้าไปเจอกันในครัวครับไปครับ
ครับผม ครับไปครับ
ไปคัดเลือกวัตถุดิบกันมาแล้วนะครับได้วัตถุดิบชั้นดีมาเรียบร้อยตอนนี้ก็เข้ามาที่ครัวเพื่อที่จะเตรียมตัวทำแต่ก่อนที่จะเตรียมตัวทำครับให้คุณผู้ชมไปดูก่อนครับว่าวัตถุดิบที่ต้องใช้นั้นมีอะไรกันบ้างครับ
ครับผม ครับผม
เห็นวัตถุดิบหลักทั้งหมดไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการทำครับ
ครับผม
มาครับเชฟเราเริ่มยังไงครับ
ครับขั้นตอนแรกนะครับก็คือเราจะต้องเตรียมในส่วนของที่เป็นเจลาตินนะครับ
ครับผม
แช่น้ำลงไปเราแช่จนตัวเจลาตินเนี่ยนุ่มนะครับ
ครับผม
อันนี้เราก็พักไว้ก่อน
ครับผม
นะครับเดี๋ยวเรามาจัดการกับตัวสตรอเบอรี่ฮะคุณเพชรปั่นให้ละเอียดเลยครับ
อ่า อันนี้เราก็นำมาปั่นนะครับต้องถามเชฟนิดนึงว่าเมนูเนี้ยความพิเศษมันอยู่ที่ไหนครับเชฟ
ครับ ก็คือเชฟจะเน้นความเปรี้ยวอมหวานนะครับ
อืมอ่า
นะครับแต่ว่า ความหวานมันนี่ก็อยู่ที่โยเกิร์ตนะฮะรสชาติโยเกิร์ตกับครีมสด
ครับผม ครับ
ก็เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณเพชรก็
อ่า
เอาผสมลงใน bowl เลยครับเราจะใส่ตัวสตรอเบอรี่ก่อนนะครับใส่น้ำตาลก่อนครับคุณเพชร
ผสมน้ำตาลนะครับ
ครับ ทีนี้คุณเพชรก็ใช้วิปเลยครับ ผสมจน น้ำตาลละลายนะครับก็ช่วงนี้อาจจะคนเยอะนิดหนึ่งนะครับให้น้ำตาลเขาละลายเดี๋ยวหลังจากนั้นเชฟก็
ครับ
ใส่เจลาตินให้ครับอพอเรา ใส่เจลาตินไปเรียบร้อยแล้วนะครับคนให้เข้ากันดีนะครับ ทีนี้เชฟจะช่วยใส่ตัววิปปิ้งครีม
ครับผม
ค่อยๆใส่นะ flow ไปเรื่อยๆนะครับ
อ่าเสร็จแล้วเราทำอะไรต่อครับเชฟ
ครับอตอนนี้สีตัวของสตรอเบอรี่ครีมเนี่ยยังไม่สวยนะครับ
อ่า
ก็เราก็แต่งสีแล้วกันฮะตามใจชอบ
อ่าก็ใช้สีผสมอาหารนะฮะ
ค่อยๆใส่นิดเดียวพอครับ
ตอนนี้ก็ได้สีชมพูสวยงามแล้วนะครับเชฟแล้วก็มีวัสดุที่จะใช้ใส่อยู่ข้างหน้านี่คืออะไรครับ
ครับผมครับ เลือกมาเป็นแก้วที่สำหรับทำแยมนะฮะ
อ่า
ก็น่าจะดูน่ารักดี
อันนี้ก็เทใส่ถุงบีบนะฮะ
อ่า อ่า ครับผมเดี๋ยวจะบีบมูสอ่าสตรอเบอรี่มูสลงไปสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากนั้นเราก็ใส่คุกกี้ตามที่เราต้องการนะครับ
คุกกี้นี่ก็คือบดไม่ต้องละเอียดมากให้มี texture ด้วย
อ่าแค่พอหยาบๆก็พอ
ครับผม ตอนนี้ก็ใส่คุกกี้ลงไปเรียบร้อยแล้วครับขั้นตอนต่อไปคือทำอะไรครับเชฟ
ครับผม เราจะเอาเข้าตู้เย็นเพื่อให้เขาเซ็ตตัว
ครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเอาเข้าตู้เย็นกันก่อนครับคุณผู้ชม
ครับผม ครับ ครับผม ช่วงนี้เราก็จะผสมตัวอีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็น
ครับ
ตัวโยเกิร์ตนะครับเป็นโยเกิร์ตครีม
ครับ อือฮึ
นะครับอ่าเดี๋ยวก็ใส่
อ่า
โยเกิร์ตลงไปนิดเดียวพอฮะ
ไม่เยอะนะฮะ
อ่าครับ
ประมาณนี้นะครับ
จากนั้นเราก็ใส่เจลาตินลงไปได้เลยครับปรับอุณหภูมิได้เลยครับ
ทั้งหมดเลยนะฮะ
ครับผม เดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็ใส่ได้ได้หมดเลยครับแล้วก็ค่อยๆใส่น้ำตาลทราย
ครับ
คนจนน้ำตาลทรายละลายครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่วิปปิ้งครีมที่เราตีแล้วนะครับ
ครับ
ค่อยๆใส่นะครับปรับไปเรื่อยๆนะฮะพอเราได้โยเกิร์ตที่ เนื้อเนียนสวยงามแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปทำอีก layer หนึ่งนะครับ
อ่าตอนนี้ของที่นำไปใส่ตู้เย็นก็เอาออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
เราทำทีละ layer นะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่โยเกิร์ตครีมนะครับ
ครับผม นี่เรียบร้อยเดี๋ยวนำเข้าตู้เย็นสักครู่ครับ
ครับผม
นี่นะครับพอเข้าตู้เย็นก็จะเซ็ตตัวสวยงามแบบนี้จากนั้นเราก็มาตกแต่งหน้าตาให้ดูน่าทานมากยิ่งขึ้น
ครับผมครับ ครับ
ด้วยอะไรบ้างครับเชฟ
จริงๆแล้วตกแต่งตามความชอบใจเลยฮะแต่วันนี้เชฟจะใช้สตรอเบอรี่นะครับแล้วก็ช็อกโกแลตที่เชฟทำมานะฮะแล้วก็สีเขียวนิดนึง
ครับผม นี่สวยงาม
แค่นี้ก็น่าทานแล้วนะครับ
ครับผมเสร็จเรียบร้อยครับเมนูนี้ชื่อว่า
ครับ สตรอเบอรี่โยเกิร์ตครีมครับ
ตอนนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเชฟถึงเวลาที่เราจะต้องมาชิมกันแล้วว่ารสชาติจะถูกปากพวกเราสองคนหรือเปล่า
ครับผม ครับผม
แน่อันนี้ครับของเชฟครับ
ครับขอบคุณครับ
นี่ของผมนะคร
ขัอบคุณครับ
บ นี่นะ อร่อยมากครับเชฟ
ครับผม
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่ามันอร่อยจริงๆมันเป็นของหวานที่ล้างคาวได้หมดทั้งปากจริงๆนะฮะ
ครับ ครับผม
อืม เมนูนี้อยากจะให้เชฟแนะนำให้กับผู้ประกอบการสักนิดหนึ่งครับ
ครับสำหรับผู้ประกอบการนะครับก็สามารถที่จะนำผลิตภัณฑ์ที่เชฟแนะนำมาเป็นส่วนประกอบนะครับที่สำคัญกับเมนูของท่านตัวสตรอเบอรี่นี่ก็ตอบโจทย์ได้นะครับแล้วก็ครีมโยเกิร์ตนะครับซึ่งเป็นรสชาติของธรรมชาติเลยนะครับ
ครับ อ่า
ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรนะครับเพื่อที่จะเอามา
ครับผม
base กับตัวสตรอเบอรี่สดเรา
หวังว่าผู้ประกอบการหลายๆท่านคงจะได้เมนูดีๆเก็บไว้ที่ร้านของคุณแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นไปดูเฉลยรายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับของรางวัลดีๆจากเอโร่ส่งให้คุณถึงที่บ้านเลยครับ ส่วนคำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับ เชฟครับคำถามคืออะไรครับ
ครับเพราะอะไรเชฟถึงใช้โยเกิร์ตรสชาติธรรมชาติครับ
อ่าใครที่รู้คำตอบแล้วนะครับส่งคำตอบของคุณมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ที วี Food Morning นะครับ และแน่นอนครับคนที่ตอบถูกก็รอรับของรางวัลดีๆจากเอโร่ส่งให้คุณถึงที่บ้านได้เลยถ้าใครฟังอยู่แล้วก็เมื่อกี้เชฟก็แอบบอกไปเหมือนกันนะครับอืมแล้ววันนี้นะครับเวลาหมดลงแล้วสัปดาห์หน้ามาพบกันใหม่ครับมาดูกันครับว่าผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ร้านอาหารร้านไหนและเชฟจะมีเมนูเด็ดๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้า
ครับ
สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีทางททบห้าแห่งนี้ครับสวัสดีครับ